โดนแล้วพี่น้อง ในน้ำ
โอ้ครับบิน
ครับไอ้ต้นมาแล้วครับ ไอ้ต้นมาแล้ว เย้ เจ้าเก่า ไปแล้วครับไปแล้ว สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เอามา ตกปลาหมายไหมครับ
หมูเป่าเองแต่หมูเอง
เข้ามาครับ ไอเฮียอีกแล้วครับ มากับเฮียกวงครับพี่น้องครับ โอ้ใช้โกโปรซูมนี่นะ มีเรือโดยสารพร้อมครับ ส่งสินค้าครับ วันนี้เข้ามาอยู่ข้างกลางสนามบิน บรรยากาศดีครับ บรรยากาศสวยครับพี่น้อง อืมเขาห้ามเป่าหรือเปล่า เดี๋ยวเขาพาไปเขามีมูมาแล้วครับ เดอะแก๊งอยู่ข้างหน้าแล้วครับพี่น้อง
ทำอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับเป็นยังไงนะ
จะกลับบ้านแล้วเลย
เออ
มารับกลับบ้าน
กำลังจะเก็บกลับบ้าน
ได้บ่ได้บ่
ฮะ
ได้บ่ไอ้ต้นได้บ่
โอ้ย
เอาเหยื่อเหยื่อ
ขอบคุณมากครับของฝาก
ของฝากของฝากนี่ครับนี่ครับอันนี้ครับ
คืออะไรอ่ะ
ไอ้ต้นนี้ครับ
คืออะไรนะนี่ด้วยเหรอ
อันนี้กุ้งกุ้งของวันนั้นน่ะ ไม่ได้ปลา เอาเขาเจอมาแล้วครับโอ้พอน้ำจนได้ตรงนี้ หันมากันนะครับ โอ้ ใส่กล้องเลยแหละ เออไออาทิตย์ต้นเนี่ย
กินแค่พันกินมาเดียวเลย
เอาเหยียบเอ็น sorry จ้ะ ติดตามต่อไปครับพี่น้องครับ โอ้เรือส่งสินค้า
เจ้าพูดอีกว่าเนี่ย
โพส
สิว่าว่าผู้นี้มาส่งของกับไทยส่งนี่เด้อไปว่าง
บ่ มาขึ้นเรือหนีเล่นวะ
เออส่งผมมันไก่เออมันแพงโพด
ติดตามส้มเลยพี่น้องเด้อ
เออ
ต่อไปติดตามส้มอ่าแล้วบอกว่ายังก่อน มายังก่อนมายังก่อน
โอ้ยผู้ใดส่งของเมื่อไทยเนี่ยมาส่งนี่
มาส่งนี่เออนี่เด้อพี่น้องเด้อมาส่งขึ้นเรือนี่
ส่งน้ำบือมันแพงอยู่นี่โลละบาท
โลละบาท
เออโลละบาท
โอเคเลย ติดตามนะครับ
พาเตอร์มาด้วยนะ เลือดออก
ฝูงปลาเขาครับพี่น้อง ดินอยู่ต้อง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 อยู่ครับ บรรยากาศสวยครับพี่น้อง จู๊ดเครื่องบินเราเห็นไหมครับ มินิห้าผ้ามาเปลี่ยนบรรยากาศ
จะมาเปียป่ามาแล้วน้องก้อย
มันไม่กินกุ้งเหรอ
โอ้โห
มองแล้วมันไม่กินมันมากินไอ้นี่
ไม่กินปลาเหรอ
เนี่ยโลกเห็นมันเนี่ยตัวเนาะ
โดนแล้วพี่น้อง
โอ้อะไรวะเพิ่งมาเลย
เออ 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 อืม
ว่าไม่เอาปลาแล้วไปเสียบใส่เบ็ดก่อน
อืม
ฮะพี่ไม่ใช่เอาปลาไปเสียบใส่เบ็ดแล้วก็ดึงดึงเองเหรอ
ไหนบอกไหนบอกกุ้งเน่าวะ
อะไรวะแซลมอนเหรอ
มันหนักบ่หนักบ่ถามเนี่ย
หนัก
โอ้หนักแสดงว่าตัวท่อแข็งเด้อพี่เนี่ย
อ๋อ มันไม่อยู่
ระวังหินพี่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 ดัก
เออ
ไปหน่อยดิ
โอ้หลุด ขาดได้นง
บอกว่าระวังหินไงเออ
มันโดนหินไง
หินมันเป็นหอย
ขาดได้พี่น้องเปียว
ไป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 
รอไหมครับรอไหม ไปแล้วครับไปแล้วพูนไปแล้วไปแล้วบินแล้ว บินแล้วพี่น้องบินแล้ว กลับไทยด่วนแล้วจ้า
ไปพี่กวางมาเด็กวิ่งเด็กวิ่งเด็กวิ่ง เด็กวิ่งไปไหนแล้ว
เรามารอดูนะครับ
ไอ้พี่กวงก็มาแล้วเว้ย
แต่ต้นมาแล้วครับแต่ต้นมาแล้ว
โอ้
ยิงเล็กอีกแล
ยปล่อยป้ล่อยปล่อย้
วโอ ย
หัว
หมดอารมณ์เลย
หัวมาพี่ ใครวะอุ้ยอุ้ยอยู่อยู่
เอา
ปล่อยเลยตัวนี้ปล่อยตัวนี้ปล่อย กวางระวังย้อน ไปเอาที่พี่กวางก่อนไปเอาที่พี่กวางก่อน
ขาดเหรอ ของเราขาดกันบ่อยมากครับ
เย็ดโจ้ตัวแค่นี้แรงเยอะเฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่นะ
สูสีว่ะ
เฮ้ยได้อยู่
สูสีเฮ้ยได้เว้ย
เฮ้ยได้เว้ย
ตัดต้นตัดต้นไหนโชว์กล้องหน่อยดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งโชว์ไปวัดก่อน <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปวัดก่อนนะว่ามันได้ไซส์หรือเปล่า
เออมันพี่น้อง ปิดหน้าเบรกก่อน โอ้
เอ้ากูจะเหนื่อยอยู่เพื่อนเลย
อืม โอ้
โอ้
โอ้ เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบรกเขา
พี่ใช่หรอปะนี่
เดี๋ยว สู
บ่หอยยังเห็นสายบ่พออยู่
โอ้ โอ้ย
อะไรวะ
ไม่รู้ ขึ้นมาแล้วอาทิตย์
กระเบนนี่วะ
ไหน
อย่าโดนหอยอย่าโดนหอย
เออ
โอ้ย
โอ้ยไปไปไป
อะไรวะ
เบาก็ เบากว่ารุ่นอีก
ไหนดูดิ อีได้น้อยวะ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ใจระดับ
ไปไปไปวัดไซวัดไซ
โอ้ของเจ้าเนี่ย โยนลงน้ำแล้วเขาว่าเนี่ย
ของค่อยบ่
เออโอ้ไม่ได้หรอก
ตัวนี้ยังไม่ได้เลย
ของตัวแรก
กี่เซน
ไม่ได้ขนาดครับไม่ได้ขนาดครับ อันนี้ก็
ยับ
ไม่ได้ขนาดครับไม่ได้ขนาดต้องปล่อยนะครับ ไปครับรอบที่สามเรา undersize ไปสองรอบแล้วครับ
เอ้ยคุยเลยนะสายตบเด็กมาทำไม
เอ้ย เราตบเด็กสองรอบแล้วครับ
โอ้เล่นคันนี้ไม่โคตรคนละ feel กับอีกคันนั้นเลย คันนี้มันกว่าเยอะ
ดูดูดูนะครับนี่ครับสองคนนะครับ มาแล้วครับป๋าโด่งมาอีกแล้วป๋าโด่งมาแล้วครับ
พี่พี่ปูมาอีกแล้วปู
โอ้ยตัวใหญ่อยู่ในน้ำน่ะ
โอ้โหครับบิน
ปูใหญ่
เอีย
เอ้ยหันมาหน่อย undersize อีกไหม
เฮ้ยตัวแรกป่ะวะโดง ตัวแรกป่ะ
นี่นะ
คิงตัวแรกป่ะ
ไม่ครับ
ตัวแรกนี่เลยตัวที่ได้นะ
ป๋าหน่องป๋าหน่อง undersize ไหม น้องน้องโชว์หน่อย โอเคครับผ่านไปหนึ่งแต้มแต่ undersize เหมือนเดิมครับ
น่าเชื่อ
แผนกแผนกสวิงครับแผนกสวิง แผนกสวิงแผนกสวิง เย้แผนกสวิงครับ
เฮ้ยอย่าไปจับอย่าไปจับสายนะอย่าไปจับสายนะ
ดูแม่นางบีมกำลังเยอะครับ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบอย่าเพิ่งปิดเบรกมากค่อยเล่นไปเรื่อยๆ เปิดเบรกแบบไม่รีบ
พี่เด็กวิ่งหนูไปไหนวะ
เด็ก
วิ่งแบลเบียร์
ไอ้เหี้ยมาเอาทำไมตอนนี้วะ
เบรกนะพระเอก ให้เล่น
อุ้ยมันตามจริงอุ้ยไปแล้วพี่
ไปจับสายนะปล่อยไปเลย
หลุดแล้วพี่
ไปดูไปดู
ไม่รุดรุดที่ไหนน่ะ
อัดขึ้นมา
โอนอันนะ
อัดขึ้นมาเออ
เร็วๆครับเร็วๆ
เด็กวิ่งเฮ้ยเอาไป แม่งตามมายันนี่เลยเมื่อกี้เนี่ย Keep going man Keep going Don't give up Keep going อัตมือ Keep going
โอ้ยสาหร่ายเอง
เฮ้ย
ไม่ได้
เก๋เก๋เก๋ห้ามตั้งเบ็ดห้ามตั้งเบ็ดห้ามเดี๋ยว
ขันหักขันหัก
หันมาโชว์หน่อยกี้จ๋า
ไปโชว์กล้องหน่อย
หันมาโชว์กล้องหน่อย
ว่ามันจะบาดมือหน
ไซส์เลยได้ปูระมาณห้าสิบอ่ะ
ใจไซส์ซอคอ
พี่มันจะบาดมือหนู
เรียบร้อยไอ้ต้นมาแล้วครับ
เหมือนได้ไซส์
ไอ้ต้นมาแล้วไอ้ต้นมาแล้ว
โอ้
เฮ้ย
โลกกันนะ
นี่เหมือนได้เหมือนได้พี่เหมือนได้จริง ผู้ใหญ่ มันเก่งเหรอวะเก่ง
จ้ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหใครอะ
ไหนอะพี่ ไม่ต้องมั้ง
เฮ้ยคุณ คุณพงพันธ์
ใส่
ยิ้มหน่อยคุณพงพันธ์ยิ้มหน่อยเฮ้ย undersize อีกแล้วครับปล่อย
แล้วครับ undersize อีกแล้ว
ปล่อยตรงนี้แล้วไหมล่ะ
เดี๋ยวหมด
ปล่อยอีกแล้วครับ เขามีแต้มนะครับแต่ undersize ครับพี่น้อง
นี่วะ
ตัวน้อยตัวน้อยเขาต้องปล่อยครับ kingfish ตัวน้อย
คุณต้องการอะไรคุณพงษ์พันธ์
โอ้ยสัตว์เอ้ยตายแล้วมั้งเนี่ย
ยัง กินลึกมาก
เอาตัวใหญ่ให้พี่ต้นดูหน่อยสิ
ไม่กินข้าวฝั่งนี้หรอ นี่เตรียมมาแล้วตัดสายเอ็นอย่างเดียวนะเนี่ย
นี่หลุดแล้ว
ตาย
เรา ปล่อยไปครับ
เอา
ไปแล้วบ๊ายบาย
ตอนกินเบ็ดมันไม่ตายมันตายเพราะ
เออคนบาป
มันตายเพราะหัวโดน
หัวกระแทกหิน
โดนอะไรนะโดน
เออหัวแทกหินนี่นะครับ
เช้านะหนู
บิล ไทยตกปลาครับนี่ทำไมไหมครับ
กิน
อยู่ข้างๆสนามบินครับ
นี้เรามีคันหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่งตีผิวน้ำอีกคัน
สวยมากครับ แต่ต้นบนแล้วครับแต่ต้น
อ๋อไม่มีอะไรผมวางแผนกันสองคน
เออวางแผนสองคนโอเค คุณพงพันธ์มาอีกแล้วครับคุณพงพันธ์ตบเด็กน้อยอีกแล้ว คุณพงพันธ์ไหนโชว์หน่อยสิ
นี่ไง Fucking thirty-five
<laughs> เย้ เจ้าเก่าอีกแล้วจ้าสวยงาม <laughs> อืม
ปลานิลน้อย มิสเตอร์บีม
เอ้ เราได้แล้วนี่เห็นบ่
ดูระหว่างตัวปลากับเบ็ดขอเบ็ดเดียว <laughs> ตาเหลือกอะ ตาเหลือกอะ
โอ้ปล่อยจ้า sorry นะจ๊ะ
เราเล่นเราเล่นแต่คิงอย่างเงี้ยเราไม่เล่นหรอกบีม เปิดเปิดอันนี้เปิดเปิดกล้องอยู่ป่ะ
มาเยอะพี่ดูดิขาวๆเลยหน้า
เปิด
เบนกระเบนกระเบน
พี่เห็นไหมน่ะ
ไปแล้วครับเครื่องบินขึ้นแล้ว กลับไทยบ่นั่นโอ้แมนเว้ย
มันล่องเครื่องตัวนี้
มันล่องเครื่องต้นโอ้กำลังลง เครื่องบินไม่ได้ขึ้นนะพี่น้องมันลงลงจอด
มันมาลงมันล่องเครื่อง
เอามันลองเครื่องก็ได้เอาพี่น้องเอาหัน
ยังเสียอยู่เนี่ยออกมาแล้วหมด โอ้ยทำให้มันเหนือนอน เดี๋ยวเอาเอาแต่รู
โอ้ยโดนบีมแดกอีกแล้ว
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวบีมอ่ะดึง ดึงขึ้น
ตึ้งหมดเลย ว่าไงหัวหาย
หมดย่างหมดแล้ว บรรยากาศยามแลงพี่น้อง เครื่องบินเครื่องบิน เมื่อไหร่เนาะจะเปิดประเทศ อ๋อผู้ใดเนี่ย ปัดโธ
วัวอีสานวัวอีสาน
บ่าวอีสานครับบ่าวอีสาน
บน
เข้ามาสัมภาษณ์นะครับวันนี้ไอ้พงพันธ์ได้เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันรู้ว่าได้เยอะแต่ว่า undersize
โอ้ undersize นะครับไอ้นองรับไอ้นอง ไอ้นองได้แซลมอนหนึ่งตัวครับไอ้กวางโอ้ไอ้กวางไปแล้วเมื่อกี้โชว์แล้วหนึ่งลูกนะครับหนึ่งแต้ม
ไปแล้ว ไปแล้ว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 
ของไผ่
นกนก
นกไปแล้วหาคุณเลยตัวกันนะนะหันกล้องเกือบไม่ทัน <laughs> เนี่ยดูนะคนเรานะโอ้ยมวยกรีดเด้อ <laughs> อันนี้เพื่อนไอ้เสือเหลืองครับเพื่อนไอ้เสือเหลือง ตัวกันไหมห่วย ไปเร็วไปเร็วไปนะตัวกันเสือไป
บอยไม่ยอมมา
อืมเพื่อนไอ้สีเหลืองบ่เจ้า
บอยไม่เปิดหูเปิดตาว่ามาตกปลา
ไอ้พงพันธุ์
ฮะ
เพื่อนไอ้สีเหลืองใช่ไหม
ไม่ใช่เพื่อนกันเสี่ยว
เสียวเลยวะ
เสี่ยว
<laughs> เสียวไอ้สีเหลือง
เออเสี่ยวไอ้เสือเหลืองกวนตีนพอกัน
โทรเรียกคนนี้ให้มาซื้อจากบ้านมา
เขามีเพื่อนบ้านมาถามข่าวนะครับ
This one no move. What do you think? How about put this one?
เอ๊ะเบด้า
This this one?
อืมเบด้า
Like this?
เนี่ยเออเออ
เขาเว้าอย่างเนี้ย เพิ่นเว้าอย่างเนี้ย
เขาก็บอกว่าเขาก็บอกเขาบอกว่าส้มตำอ่ะ
เพิ่นเพิ่นเว้าอย่างเนี้ย
เขาบอกว่าส้มตำน่ะอร่อย
<laughs> ส้มตำอร่อย
เอาลองส้มตำอร่อย
โอ้ส้มตำอร่อยโอ้เพื่อนบ้านมาถามส้มตำอร่อย
เขาถามว่าส้มตำตำยังไงมันถึงจะอร่อยผมก็เลยบอกว่าใส่ปลาร้าไปมันถึงจะอ
ยืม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 กันไกลหน่อยดิ
<laughs> ส้มตำอร่อยชมเพื่อนบ้านแล้วนะครับได้อะไรครับ
ร่อย ไอ้บิ๊กเกมโอ้แถวนี้โอ้โอ้เฮ็ดกูยับที่ชัก
พี่กวางเข้ามาแล้วเว้ย
ไปกวางไปกวาง
มาแล้วเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย Why did not eat? <laughs> เฮ้ย
รถต่อไป Wow, get straight away bro.
เฮ้ย beautiful.
แล้วมันเสียงแล้วเนี่ย
Oh, okay.
เฮ้ย แฟนเฮด
Okay, good one.
Yeah.
แฟนเฮดใช้เท่าไหร่วะ
เอ้ยไม่ได้
เป็นขนาดนี้รับรอง
วันนี้เฮียกวงเราก็มา
ตัดอย่างนี้ต้องมีตัด
เบ็ดก็อยู่ดีของกูนะ ดูดิ
There's a nice one.
โอเค
พูดซ้ายได้
กูดไซ
เอาไปเบ็ดเชียร์ไปแล้ว
ปลาเปล่าก็มาเว้ยเกี่ยวข้าง
ไปแล้วครับไปแล้ว ว่ายอองลองอองลองไปแล้วครับ
เนี่ยขนาดเลย
เดี๋ยว
เออ
เห็นอย่างนี้ตั้งแดนมาพูดท่านมณีครับ
อันนี้มันอยู่ตรงไหนมันเน่า
ปิดคลิปสมีครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้แหละครับหลังที่เราได้ก็มีแต่ Kingfish ที่ undersize หมดเลย สำหรับวันนี้ก็หมายใหม่ก็ถือว่าโอเคครับ Let's see next clip.
สวยสวยครับสวย
สวยสวยครับสวยสวยสวย บ๊ายบายครับผมพบกันในคลิปหน้าครับ